สวัสดีมิตรรักแฟนบอลเจอกับโทนี่ชี้บอลเด็ดเช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับก็จะจัดหนักจัดเต็มให้ แปด คู่เหมือนเดิมนะครับเรามาเริ่มที่คู่แรกครับลีกเอ็กกรุ๊ปสามครับฮังการีครับพบกับเยอรมนีครับฮังการีอยู่อันดับสามของกรุ๊ปนะครับลงเตะไป ห้า นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ได้ สาม เสีย สิบ ประตูติดลบไป เจ็ด ครับเก็บไปอยู่ ห้า คะแนนครับเยอรมันครับอยู่อันดับหนึ่งของกรุ๊ปครับลงเตะไป ห้า ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครในรายการนี้นะครับยิงไปได้มากถึง สิบเจ็ด ประตูครับแล้วก็เสียไป สาม ประตูบวกอยู่ สิบสี่ เก็บไปทั้งหมด สิบสาม คะแนนนะครับมาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ครับ แปด นัดหลังสุดครับฮังการีเอาชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ ครับนัดล่าสุดครับฮังการีก็พ่ายให้กับเยอรมันไปในสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เก็บเลทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป สาม นัดครับมาดูฟอร์มครับ ห้า นัดหลังของทางฝั่งฮังการีครับชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง ครับนัดล่าสุดครับฮังการีก็แพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์ไปในสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับห้า นัดหลังก็เก็บเลทราคาไปได้ สอง นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกครับแล้วก็เสีย หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของทางฝั่งเยอรมันกันบ้างครับห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดครับเสมอ หนึ่ง ครับ นัดล่าสุดครับเยอรมันก็ถล่มบอสเนียครับไป เจ็ด ประตูต่อศูนย์ครับห้านัดหลังสุดครับก็เก็บเลทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป สี่ นัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดแปด ลูกครับเสีย ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมครับ คาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของฮังการีครับก็จะมาในแผน สาม สี่ สาม ครับโดยจะมีผู้เล่นตัวหลักอย่างโซบอลไลครับที่จะลงเป็นตัวหลักครับในรุกของฮังการีวันนี้แล้วก็ทางฝั่งเยอรมันครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ก็จะมีตัวหลักอย่างโรดิเกอร์ครับแล้วก็ซาเน่ครับที่จะลงทำศึกในค่ำคืนนี้ครับมาดูสถิติที่น่าสนใจครับที่เจอกันมานัดก่อนหน้านี้ครับเป็นฝ่ายที่ฮังการีครับครองบอลไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอรมัน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับจำนวนยิงเข้ากรอบทั้งหมดของฮังการียิงไป หก เข้ากรอบไป หนึ่ง ครับเยอรมันยิงไป ยี่สิบสาม เข้ากรอบไป เก้า ครับผ่านบอลทั้งหมดของฮังการีอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า ครั้งครับคิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางฝั่งเยอรมันครับ ห้าร้อยสี่สิบสอง ครั้งคิดเป็น แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาต่อรองครับวันนี้มาที่ฝั่งเยอรมันครับต่อไปที่ หนึ่ง ลูกครับค่าน้ำอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ครับ คืนนี้ครับโทนี่มองว่าเยอรมันครับกินของหวานอีกแล้วครับแนวรุกของเยอรมันครับวันนี้น่าจะมี สอง เม็ดถึง สาม เม็ดให้เห็นครับคืนนี้โทนี่ชี้ไปที่ต่อเยอรมันครับ มาต่อกันที่คู่ที่สองครับลีกเอกรุ๊ปสามครับระหว่างบอสเนียกับเนเธอร์แลนด์ครับผมบอสเนียอยู่อันดับสี่ของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้านัดยังไม่ชนะใครครับในรายการนี้ เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่ได้สามเสียไปถึงสิบหกประตูครับประตูติดลบไปสามครับเก็บไปได้อยู่หนึ่งคะแนนครับแล้วก็เนเธอร์แลนด์ครับอยู่อันดับสองของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้านัดชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งได้สิบสองเสียไปหกประตูบวกอยู่หกครับเก็บไปอยู่แปดแต้มครับ สถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาสามครั้งครับเสมอไปหนึ่งครั้งแล้วก็สองครั้งล่าสุดบอสเนียก็พ่ายให้กับเนเธอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดก็แพ้ไปแบบขาดลอยครับห้าประตูต่อสองครับสามนัดก็เก็บเรทราคาไปได้หนึ่งนัดครับจบสกอร์สูงไปสองนัดครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งบอสเนียครับห้านัดหลังก็ เสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่ครับโดยนัดล่าสุดครับก็โดนเยอรมันครับถล่มเละไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับห้านัดหลังก็เก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกม ศูนย์จุดหก ลูกครับเสียมากถึง สองจุดแปด ลูกต่อเกมครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังของเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับ เก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดครับเนเธอร์แลนด์ก็ถล่มฮังการีไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อศูนย์ครับเก็บชัยชนะไปเก็บเรทราคาไปได้สองครับก็จบสกอร์สูงไปที่สามนัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่สองลูกครับแล้วก็เสีย หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม คาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านบอสเนียครับบอสเนียก็จะมาในแผน ห้าสามสอง ครับก็จะมีผู้เล่นตัวหลักอย่างเซโก้ครับที่จะลงล่าตาข่ายให้กับบอสเนียในค่ำคืนนี้ครับแล้วก็ทางฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับจะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับก็จะมีตัวหลักอย่างมัตไทเดลิกแล้วก็ฟิปงครับที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้กับตัวหลักของเนเธอร์แลนด์ มาดูข้อมูลที่น่าสนใจครับนัดที่เจอกันที่ผ่านมาครับ เป็นทางฝ่ายของบอสเนียครับครองบอลไปแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ครับครองบอลไปมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับของบอสเนียครับยิงไปทั้งหมดสี่ครั้งครับเข้ากรอบไปสามครั้งแล้วก็ทางฝ่ายเนเธอร์แลนด์ยิงไปยี่สิบแปดครั้งเข้ากรอบไปเก้าครั้ง บอสเนียครับผ่านบอลไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสี่ครั้งคิดเป็น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเนเธอร์แลนด์มากถึงหกร้อยห้าสิบแปดครั้งคิดเป็น เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับราคาต่อรองครับวันนี้มาที่ฝั่งเนเธอร์แลนด์ครับต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามครับ โทนี่มองว่าครับคืนนี้ครับเนเธอร์แลนด์ครับกินขนมอีกแล้วครับทีมอย่างบอสเนียครับก็เป็นทีมที่แจกประตูครับกระจายกันเลยทีเดียวครับเสียสองลูกสามลูกเป็นอย่างต่ำครับแล้วก็ทางฝั่งของเนเธอร์แลนด์ก็ยิงได้สองลูกสามลูกครับเป็นอย่างน้อยครับนัดล่าสุดก็ถล่มฮังการีไปสี่ประตูต่อศูนย์วันนี้ราคาเปิดมาที่ต่อลูกควบครับสองลูกมีให้เห็นแน่นอนครับก็ลุ้นเม็ดสามเม็ดสี่สนุกกันไปครับวันนี้โทนี่ชี้ไปที่เนเธอร์แลนด์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามครับลีก บี กรุ๊ป สี่ครับระหว่างทีมชาติเวลส์ครับเจอกับไอซ์แลนด์ครับเวลอยู่อันดับสองของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้านัดชนะสองเสมอสามยังไม่แพ้ใครในรายการนี้นะครับได้ห้าเสียสามประตูบวกอยู่สองเก็บไปอยู่เก้าแต้มครับแล้วก็ทางฝั่งไอซ์แลนด์ครับอยู่อันดับสามของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองได้เก้าเสียเก้าประตูติดลบเท่ากับศูนย์นะครับไม่ได้ไม่เสียแล้วก็เก็บไปอยู่เจ็ดแต้มครับ สถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาทั้งหมดสามครั้งครับเทนทางฝ่ายของเวลครับเอาชนะไปได้สองนัดล่าสุดก็เอาเสมอกันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองครับสามนัดก็เก็บเลทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังของเวลกันก่อนครับเวลห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็เสมอไปสามครับนัดล่าสุดเวลก็เสมอกับตุรกีไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เก็บเลทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่หนึ่งลูกครับเสีย ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมครับห้านัดหลังของไอซ์แลนด์ครับไอซ์แลนด์ห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้สองครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองครับนัดล่าสุดไอซ์แลนด์ก็เอาชนะมอนเตเนโกรไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับห้านัดก็เก็บเลทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสามนัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดเจ็ด ลูกครับเสีย หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมครับ แล้วมาดูคาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเวลกันก่อนครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมีผู้เล่นตัวหลัก อย่างวิลสันครับที่คอยอยู่แดนกลางคืนนี้แล้วก็โทมัสอยู่ฝั่งซ้ายเจมส์อยู่ฝั่งขวาศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นจอห์นสันครับที่จะลงทำศึกในค่ำคืนนี้และทีมชาติไอร์แลนด์ครับก็จะมาในแผน สี่ สาม สาม ครับ โดยจะมีผู้เล่นตัวหลักอย่างกู๊ดจอห์นเซ่นครับที่จะลงทำเกมในค่ำคืนนี้มาดูสถิติที่น่าสนใจครับที่เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางฝ่ายที่ทีมชาติเวลส์ครองบอลได้มากถึง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทางฝั่งของไอซ์แลนด์ครองบอลไปอยู่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับเวลยิงไปอยู่ แปด ครั้งเข้ากรอบไป หก ครับเวลยิงไป ยี่สิบ เข้ากรอบเพียงแค่ สี่ ครั้งครับอัตราการผ่านบอลเวลอยู่ที่ สี่ร้อยสาม ครั้งแล้วก็อยู่คิดอยู่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ทางฝั่งของไอซ์แลนด์ครับผ่านบอลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด ครั้งคิดเป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่เวลครับต่อไปที่ครึ่งควบลูกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งครับคืนนี้โทนี่มองว่าครับเป็นเกมสำคัญของทั้งคู่ครับแต่เวลเล่นในบ้านครับค่อนข้างค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับแล้วก็สถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของเวลครับที่ ดูดีกว่าเล็กน้อยครับ คืนนี้ครับโทนี่มองว่าอาจจะไปจบที่สกอร์ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง ครับโทนี่ชี้ไปที่ต่อเวลครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่ครับระหว่างแอลเบเนียเจอกับยูเครนนะครับเจอกันมาทั้งหมดห้าครั้งครับเป็นฝ่ายที่แอลเบเนียเอาชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งครับแล้วก็เสมอไปหนึ่งแพ้ไปถึงสามครับนัดที่เอาชนะก็เป็นนัดล่าสุดครับที่สามารถเอาชนะยูเครนไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ ห้านัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสามนัดครับมาดูฟอร์มห้านัดหลังของทางฝั่งแอลเบเนียกันก่อนครับห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองครับนัดล่าสุดก็เอาเสมอกับสาธารณรัฐเช็กไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับห้านัดหลังก็เก็บเรทราคาไปได้สามนัดจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกครับเสียหนึ่งลูกต่อเกมครับแล้วมาดูห้านัดหลังของทางฝั่งยูเครนกันบ้างครับห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสอง นัดล่าสุดก็เสมอกับจอร์เจียไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับห้านัดหลังก็เก็บเรทราคาไปได้หนึ่งนัดครับแล้วก็จบสกอร์สูงไปสองนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกม หนึ่งจุดสาม ลูกครับเสีย หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมครับรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับของทางฝั่งเจ้าบ้านครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ทางฝั่งของยูเครนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายครับคาดการณ์ครับแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ครับของแอลเบเนียครับก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็จะมีผู้เล่นตัวหลักครับ อย่างไบรามี่ครับแล้วก็อูซินี่ครับที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ครับมาดูทางฝั่งของยูเครนกันบ้างครับจะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับก็จะมีผู้เล่นตัวหลักครับอย่างอาร์เตมดอฟบิกครับที่จะลงล่าตาข่ายกันในค่ำคืนนี้ครับคืนนี้ก็จะลงยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งยูเครนครับต่อที่ปปครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับโทนี่มองว่าครับคืนนี้ครับยูเครนครับ น่าจะวิ่งแบบสู้ฟัดครับตายเป็นตายสู้ยิบตาแน่นอนครับถ้าเกิดชนะได้คืนนี้ก็จะ ขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของกลุ่มชั่วคราวนะครับเพราะว่าในค่ำคืนนี้เช็กก็จะเจอกับจอร์เจียเหมือนกัน ยังไงคืนนี้ก็ต้องเอาชนะนะครับเพื่อการันตีอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองของกลุ่มครับ คืนนี้โทนี่ชี้ไปที่ยูเครนครับ มาต่อกันที่คู่ที่ห้าครับระหว่างมอนเตเนโกรครับเจอกับตุรกีครับมอนเตเนโกรครับ ลงเตะไปห้านัดครับยังไม่ชนะใครครับแพ้ไปห้านัดรวดครับได้ประตูเดียวครับแล้วก็เสียไปถึงแปดประตูติดลบอยู่เจ็ดครับยังไม่มีคะแนนในรายการนี้นะครับแล้วก็ตุรกีครับอยู่อันดับหนึ่งของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้าชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครในรายการนี้นะครับได้แปดเสียสามประตูบวกอยู่ห้าเก็บไปทั้งหมดสิบเอ็ดคะแนนครับ มาดูสถิติการเจอกันของทั้งคู่ครับห้านัดครับเป็นทางฝ่ายของมอนเตเนโกรครับเสมอไปได้สองนัดแล้วก็อีกสามนัดที่เหลือก็แพ้รวดครับโดยนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับตุรกีไปในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับห้านัดที่เจอกันก็เก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสามนัดครับมาดูฟอร์มครับห้านัดหลังของมอนเตเนโกรครับห้านัดหลังมอนเตเนโกรก็แพ้รวดครับห้านัดหลังก็ สะกดคำว่าอย่างอื่นไม่เป็นครับนอกจากคำว่าแพ้ นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับไอซ์แลนด์ไปในสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ห้านัดหลังก็เก็บเรทราคาไปได้เพียงแค่นัดเดียวจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมครับน้อยมากครับ ศูนย์จุดหก ลูกครับ แล้วก็เสีย หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกมครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของฝั่งตุรกีกันบ้างครับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สาม นัดครับ แล้วก็เสมอไป สอง นัดล่าสุดก็เสมอกับเวลไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ห้า นัดหลังก็เก็บเรทราคาไปได้ สอง นัด แล้วก็จบสกอร์สูงไป สอง นัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมครับ หนึ่งจุดหก ลูกครับ แล้วก็เสีย หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกต่อเกมครับ รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับของทางฝั่งเจ้าบ้านไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ ทางฝั่งของตุรกีมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สาม รายนะครับ คาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของมอนเตเนโกรครับ ก็จะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับ ก็จะมีผู้เล่นตัวหลักครับ อย่างมาโยยานโควิชครับที่จะนำทีมในค่ำคืนนี้ ทางฝั่งของตุรกีครับก็จะมาในแผน สี่สองสามหนึ่ง ครับ ก็จะมีผู้เล่นตัวหลักครับอย่างกูแลแล้วก็กองกองหน้าตัวเป้าครับอย่างยูมัสครับที่จะลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ให้กับตุรกีครับ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งตุรกีครับต่อไปที่ หนึ่ง ลูกครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ครับ โทนี่มองว่าครับค่ำคืนนี้ตุรกีกินขนมหวานอีกแล้วครับเพราะว่าฝั่งมอนเตเนโกครับมอนเตเนโกก็แพ้แบบยับยับมาครับแล้วก็ยังไม่มีคะแนนในรายการนี้ครับตุรกีก็อยู่อันดับหนึ่งของกรุ๊ปครับมี สิบเอ็ด แต้มฟอร์มโดยรวมล่าสุดครับก็แตกต่างครับฝั่งหนึ่งชนะฝั่งหนึ่งแพ้ครับคืนนี้โทนี่ก็ชี้ไปที่ต่อตุรกีครับ มาต่อกันที่คู่ที่หกครับลีกเอกรุ๊ปหนึ่งครับระหว่างเช็กกับจอร์เจียครับเช็กอยู่อันดับหนึ่งของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งได้เจ็ดเสียเจ็ดประตูบวกลบเท่ากับศูนย์นะครับเก็บไปอยู่แปดคะแนนแล้วก็จอร์เจียอยู่อันดับสองของกรุ๊ปครับลงเตะไปห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับได้หกเสียสี่ประตูบวกอยู่สองเก็บไปอยู่เจ็ดคะแนนครับมาดูสถิติที่เจอกันมาสองครั้งครับเช็กก็แพ้ให้กับจอร์เจียไปหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับนัดล่าสุดนี้ก็แพ้ไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับ สองนัดที่เจอกันก็ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้เลยครับจบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังของเช็คครับห้านัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้สองนัดครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดก็เสมอกับแอลเบเนียไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับห้านัดก็เก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสองนัดครับอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลูกครับเสีย หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกมครับมาดูห้านัดหลังของทางฝั่งจอร์เจียกันบ้างครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองครับ นัดล่าสุดจอร์เจียก็เสมอกับยูเครนครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ห้านัดหลังก็เก็บเรทราคาไปได้สองนัด จบสกอร์สูงไปหนึ่งนัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกครับ เสีย หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม คาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของเช็คครับก็จะมาในแผน สาม สี่ สาม ครับ ก็จะมีผู้เล่นตัวหลักครับอย่างอเล็กคราวครับแล้วก็ยานคูสตาครับที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ให้กับเช็คนะครับ แล้วก็มาดูทางฝั่งของจอร์เจียกันบ้างครับ จะมาในแผน สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ครับ ก็จะมีผู้เล่นตัวหลักครับอย่างควาลัสเคเลียครับที่จะลงนำศึกในค่ำคืนนี้ มาดูสถิติที่น่าสนใจครับที่เจอกันมานัดก่อนหน้านี้ครับ เป็นทางฝ่ายที่จอร์เจียครับครองบอลไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ยิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป เก้า ครั้ง อัตราครองบอลอยู่ สองร้อยเก้าสิบสี่ ครับ คิดเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทางฝั่งเช็คครับ ครองบอลไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิง สิบ ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครับ อัตราการผ่านบอลอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้ง คิดเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่สาธารณรัฐเช็กครับต่อไปที่ครึ่งควบลูกครับ ค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งครับ โทนี่มองว่าครับจริงๆคู่นี้แล้วเป็นบอลที่มีผลกระทบด้วยกันทั้งคู่นะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเราดูสถิติที่เจอกันมาครับน่าจะเป็นบอลแพ้ทางครับ เช็คก็พ่ายให้กับจอร์เจียนัดล่าสุดก็โดนจอร์เจียกดไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ คืนนี้โทนี่มองว่าไม่ใช่งานหมูสำหรับเช็คครับ จอร์เจียก็จะบุกไปเอาชนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ โทนี่คาดว่าผลน่าจะออกมาไม่เสมอก็เป็นทางฝ่ายจอร์เจียเอาชนะไปได้ครับ โดยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ คืนนี้โทนี่ชี้ไปที่รองฝั่งจอร์เจียครับ มาต่อกันที่คู่ที่เจ็ดครับ เราจะมารายการฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้กันบ้างครับ ระหว่างเปรูครับเจอกับอาร์เจนตินาครับ เปรูอยู่อันดับเก้านะครับ ลงเตะ สิบเอ็ด นัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ไปหกครับ ได้สามเสียไป สิบสี่ ประตูติดลบ สิบเอ็ด มีอยู่ เจ็ด คะแนนครับ แล้วก็อาร์เจนตินาครับอยู่อันดับหนึ่งครับ ลงไปเตะไป สิบเอ็ด นัดชนะเจ็ดเสมอหนึ่งแพ้สาม ได้ยี่สิบเสียเจ็ด ประตูบวกอยู่ สิบสาม ครับ เก็บไป ยี่สิบสอง คะแนนครับ มาดูสถิติของทั้งคู่ครับที่เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดครับ เป็นทางฝ่ายที่อาร์เจนตินาครับเอาชนะไปได้ทั้งหมด หก ครั้ง เสมอไป สี่ ครับ ยังไม่แพ้ให้กับเปรูครับ โดยนัดล่าสุดครับอาร์เจนตินาก็กดเปรูไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ สิบ นัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้ สี่ นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัดครับ แต่สถิติที่เจอกันมาครับ ที่อาร์เจนตินาเอาชนะก็สกอร์จะไม่ค่อยขาดครับ เต็มที่ก็ สองศูนย์ ครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังของอาร์เจนตินาครับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็แพ้ให้กับปารากวัยไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ห้า นัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้ สอง นัด จบสกอร์สูงไป สี่ นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลูกครับ เสีย ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกม แล้วก็มาดูทางฝั่งของเปรูกันบ้างครับ ห้า นัดหลังสุดก็เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุดเปรูก็เสมอชิลีไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ห้า นัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้ สาม นัดเสมอไปเออจบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ลูกครับ เสียไป ศูนย์จุดเก้า ลูกต่อเกมครับ รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับของทางฝั่งอาร์เจนตินาครับจะมีผู้เล่นบาดเจ็บ สอง ราย แล้วก็ทางฝั่งเปรูจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง รายเหมือนกัน คาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของอาร์เจนตินาครับจะมาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับ โดยจะมี ผู้เล่นตัวหลักครับอย่างแมสซี่แม็กอลิสเตอร์ครับ แล้วก็กองหน้าก็จะเป็นอาวาเลส แล้วก็มาติเนสครับที่จะลงล่าตะข่ายในค่ำคืนนี้ให้กับอาร์เจนตินาครับ มาดูทางฝั่งของเปรูบ้างครับ เปรูวันนี้จะมาในแผน สาม ห้า สอง ครับ โดยจะมีผู้เล่นตัวหลักครับอย่างอังเดรการิโยครับที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ให้กับเปรูครับ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งอาร์เจนตินาครับต่อไปที่ลูกครึ่งควบสองครับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ครับราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสามครับ โทนี่มองว่าครับสำหรับคู่นี้ราคาต่อรองอาจจะไหลไปถึง สอง ลูกครับ ถ้าราคาไหลมาถึง สอง ลูกครับ โทนี่ชี้ไปที่รองเปรูดีกว่าครับ สอง ลูกครับ เพราะว่าสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นฝ่ายที่อาร์เจนตินาชนะก็จริงครับ แต่ส่วนใหญ่จะสกอร์ไม่ขาดครับ เต็มที่ก็ สอง ลูกครับ ก็มี หนึ่งศูนย์ บ้าง ก็มี สามหนึ่ง บ้าง คืนนี้โทนี่ก็ชี้ไปที่ซื้อเกมรับของเปรูแล้วกันครับ มาถึงคู่ที่ แปด กันแล้วนะครับ มาปิดท้ายกันที่คู่บราซิลเจอกับอุรุกวัยครับ บราซิลอยู่อันดับ สี่ ครับ ลงเตะไป สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ สี่ ครับ ได้ สิบหก เสีย สิบ ประตูบวกอยู่ หก เก็บไปอยู่ สิบเจ็ด แต้ม อุรุกวัยครับอยู่อันดับ สอง ครับ ลงเตะไป สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง ได้ สิบหก เสีย แปด ประตูบวกอยู่ แปด เก็บไป สิบเก้า คะแนนครับ มาดูสถิติที่ทั้งคู่เจอกันครับ สิบ นัดหลังสุดครับเป็นฝ่ายที่บราซิลเอาชนะไปได้ถึง เจ็ด ครั้งเสมอไป สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดบราซิลก็เสมออุรุกวัยไปในสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับ สิบ นัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้ ห้า นัด จบสกอร์สูงไป ห้า นัดครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดของทางฝั่งบราซิลกันก่อนครับ ห้า นัดก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ครับ นัด นัดล่าสุดครับก็เสมอกับเวเนซุเอลาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ นัดนี้เสมอกับเวเนซุเอลานี่ก็นักลงทุนก็กุมขมับไปตามๆกันครับ ห้า นัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดครับ จบสกอร์สูงไป สอง นัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกครับ เสีย ศูนย์จุดหก ลูกต่อเกมครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลังของอุรุกวัยครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ไป หนึ่ง ครับ นัดล่าสุด อุรุกวัยครับ เอาชนะโคลัมเบียไปในสกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ครับ ห้า นัดหลังสุดก็เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดครับ จบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัดครับ อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ลูกเสีย ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมครับ คาดการแผนที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ ทางฝั่งของบราซิลครับก็จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยจะมีตัวหลักอย่างเวเนซิอุสครับ ราฟินยาครับ ซาวินโย แล้วก็นาเปาอย่างเจซุสครับที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ให้กับบราซิลครับ แล้วก็ทางฝั่งอุรุกวัยครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ โดยหน้าตัวเป้าก็จะเป็นดาวินนูเยสครับจากสโมสรลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดครับ ในรายการนี้ก็ยิงไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์นะครับ ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งบราซิลครับต่อไปที่ หนึ่ง ลูกครับ ค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งครับ โทนี่มองว่าครับคืนนี้บราซิลเปิดราคามาค่อนข้างแรงครับ เพราะว่าสถิติที่เจอกันมาครับ อาจจะชนะเยอะก็จริงครับ แต่ สอง นัดหลังสุดครับ ก็ทำได้เพียงแค่เสมอครับ แล้วก็แพ้ให้กับอุรุกวัยครับ อันดับตารางคะแนนกับของอุรุกวัยก็ดีกว่าครับ อยู่อันดับ สอง บราซิลอันดับ สี่ ต่างกัน สอง คะแนน แล้วก็ประตูได้เสียของอุรุกวัยก็ยังบวกกว่า เกมค่ำคืนนี้น่าจะออกมาแลกกันสนุกเลยครับ แต่โทนี่มองว่ายังไงบราซิลครับ ถ้าชนะก็น่าจะชนะไม่ขาด ไม่น่าจะเกินราคาต่อครับ แต่โทนี่มองว่าครับอาจจะเสมอเผลอๆ อุรุกวัยอาจจะเก็บชัยชนะได้ด้วยซ้ำครับในนัดนี้ โทนี่ชี้ไปที่รองอุรุกวัยครับ
จบกันไปแล้วนะครับ แปด คู่สำหรับค่ำคืนนี้จัดหนักจัดเต็มกันไป ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโทนี่ชี้บอลเด็ดกันด้วยนะครับ หนึ่งไลค์ก็เท่ากับหนึ่งกำลังใจนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ทรรศนะเพิ่มเติมนะครับ ก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ไซน์ บี วาย แปดสี่ ตัวนะครับ อย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอท ไซน์ บี วาย แปดสี่ ตัวนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ